เรียนออนไลน์ เสร็จแล้ว
ช่วยหน่อย
ไม่ได้เลย
When I wake up, I feel cozy, yeah.
ลืมเปลี่ยนรองเท้า
Can you hold up? Don't need no coffee yet.
ไม่ได้ใส่หน้าสด
Got no makeup.
ถือให้หน่อย
How do you look so fine?
น่ารักที่สุดของไหนกู
Bust up, bust up. How did I make you mine?
ตึกอาคารแปดสิบแปดปี
Stay a minute, another minute.
อ่า
Hold on a second. Love this moment, yeah.
สวัสดีครับนี่เนอร์ช่องของต้นน้ำนะครับผม เอ๊ะ อืมหาเรื่องกันแล้วแต่ละคน
ไอ้ที่นี่ก็ถ่ายจังเลยเนาะ ไว้อันฟับมึง เหมือนที่หน้า เอาไปหนึ่งธงอย่าลืมปักธงไว้นะจ๊ะ
กูโดนข้อหาอะไรวะ
เรารีดเสื้อเตรียมไว้แล้ว โอ้ my god ฉันอุตส่าห์ตื่นตั้งแต่หกโมงกว่ามารีดเสื้อเลยนะเนี่ย ขยันที่สุดลูกหลาวอรุณสวัสดิ์ยามเช้ากันด้วยนะครับทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่แปดมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกือบจะลืมไปแล้วว่าวันนี้ ว่าปีนี้เป็นปีอะไรอ๋อก็เราเพิ่งตื่นแล้วสภาพเราก็อยู่ประมาณเนี้ย ผมดูไม่ได้เลยกูเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็หาอะไรกินเตรียมตัวไปรับหนังสือตอนนี้ก็ต้องรอเพื่อนกับรถคู่ใจมันมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะแบบเนียนๆกับมันแล้วก็ไปที่โรงเรียนต่อแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปทัวร์โรงเรียนด้วยสุดพิเศษ exclusive ที่สุด oh my god ถึงเป็น mini vlog ที่มันค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรแต่เราก็จะพาคุณผู้ชมนั้นไปทัวร์ด้วยถามว่าไปทัวร์เพราะอะไร เราเหงา
มึง ดูถุงเท้ากูดิ
เด็กไม่ดีนะมึงอะ
ไม่มี ย้อนแสงวะ
ต้นผมดีทุเรศไอ้เหี้ย
จับกูเหรอ ว่า ลืม ลืมเปลี่ยนรองเท้าจันจันจันจะถุงเท้าแล้วจ้ะ ไป ไปกัน ว้ายไปรับหนังสือ
เหมือนมึงเอ๋อเด็กมหนึ่งเข้าใหม่สัตว์ เอ๋อที่ไหนเลยสัตว์มึงแต่งตัว
เออตรงไหนโอโดก็ไม่ได้เออนี่ เอ้ ไปรับหนังสือกัน โอ้ยแดดร้อนมากเลยแดดร้อนมากเลย ง่ำไม่รู้ดิ ว้าย ตกไปเลย ไปเลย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 โอ้ บรรยากาศดีดี คิดถึงโรงเรียน
เบื่อหน้าไอ้ต้นว่ะ
เอาจารย์ นานๆทีได้เจอหน้ากันนะ
สวัสดีครับ ไม่เห็นในเฟซเลยเราอะ
เอ้าผมไม่ค่อยนี่
ฮะ
ไม่ค่อยได้ออกตัวในเฟซ
เหรอ
บ๊ายบายครับ
เจอแต่ผัว
ไม่ค่อยว่าง ใช้ชีวิตสัญจร บนมอเตอร์ไซค์ สุดยอดคิดว่าไม่ได้ได้ยินหรอขี่รถไปเลยเหรอตอนไหน อ๋อโอเคแล้ว advance ไปอีกขี่รถมาได้แต่ทำไมโรงเรียนปกติเขาถึงไม่ทำอย่างเงี้ยมั่งอะ นั่นดิ
ละครอ่ะกูรู้จักมาตั้งแต่ประถมเลย
ทำไมอะ
คนที่อยู่อุบลนะนะ
คุณต้องตกใจใช่ปะ
แล้วกูเพิ่งจำได้ไหม
คนที่อยู่อุบลนะนะ
มึงอย่าถ่ายกู
อ่ะผิดให้ก็ได้อ่ะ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 
คลิปถ่ายคลิปไม่รู้
แต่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 
กูควรจะปั้งกระเป๋าผ้า
คนเดียวป้าที่เตี้ยที่สุด
ทำไมกูรู้สึกว่ากางเกงมันใหญ่ขึ้น
คิดไปเอง ไม่รู้ไม่ชี้ตอนนี้คือแบบผิดแผนกูไปหมดแล้วทุกอย่างเนี่ยเข้าใจปะ เฮ้ยกายสวัสดีผมไม่เหรอเนี่ย
ใช่ผมนะ
นาโนปะเนี่ย <laughs> แกงนี้ผมสั้นอ่ะ
ช่วงนี้น้องๆกำลังฮิต
ว้าวสวัสดีเธอเปลี่ยนไปเยอะเลย อยู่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 ไม่ได้ใส่นะสด
กลัวกล้อง เฮ้ยกลัวกล้องไอ้พวกกลัวกล้อง
เดินไปอีก
กล้องน้ำคือดี
อุ้ยห้องน้ำห้องน้ำคือดีมากคลิปนี้เละนะบล็อกเละๆเฮ้ยการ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 
กูว่ากูไม่นานหรอกเย่เย่
สวัสดีแม่ชี
สวัสดีชัด
หนูกลัวกล้องกันเหรอ กล้องไม่กัดหรอก
โรงเรียนไม่อยู่นี่โรงเรียนอุดมสมบูรณ์มาก
โอ้ยเหยียบส้นตีนกู อ๋อได้บัตรคิวแล้ว ใช่นั่งรอไปนั่งชิว เอานัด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  ตึกใหม่ซะด้วย
หนึ่งอะไรมึงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ถือให้หน่อย
เย่แก
อยู่โน่นมึงถือกล้องเอียงอีสัตว์
ไม่ได้ถือกล้องเอียงไปเฮ้ยอาจารย์เติร์ดอาจารย์เติร์ดอาจารย์เติร์ดในห้องนี้สวัสดีครับก่อนอาจารย์ครับสวัสดีครับ
มาท้าทายกันเนี่ยอาจารย์เอออาจารย์สาไหว้ทุกคน
อาจารย์อุตสาหสวัสดีครับ
แค่นี้นะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครูทุกคนนะครูบอกแล้วนะ
ถือไม่ professional เลยอะเธอ
อาจารย์สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
มันเห็นปะมันมืดปะ
ไม่มืด
ผมกูเป็นไงมั่ง
เซอร์มาก
โอเคอ่ะ อาจารย์จะเปิดตอนไหนก่อนมันจะเปิดตอนไหนก่อนครับ
แกคำถาม
อ๋อใบเสร็จ
คำตอบยี่สิบยี่สิบ
อ่ะแล้วคือฉันโดนแซงคิวเหรอ
เธอไม่ยอม
เรื่องมากกว่าคนอื่นหน่อยนิดนึง
จะต้องแบบโซเชียลตลอดเวลาแล้วเราอ่ะ
อาจารย์นานๆทีอ่ะ
นานๆเจอเพื่อน
ลายมือแย่มากอาจารย์
จะ
ไม่สวยเลยอ่ะเขียนใหม่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ทันแล้วไหม
<laughs> เย้ ขอบคุณครับเอ้ยค่าทาสบริวารเอาหนังสือให้หน่อย เอาหนังสือให้หน่อย หนังสือให้หน่อย หนังสือ เอ้ยใส่กระเป๋าให้ด้วยน่ารักที่สุด คือเอาตามจริงป่ะเราเคยมารีวิวห้องเรียนตึกใหม่นี้มาแล้วแต่ว่าเราลบคลิปไป ครับอาจารย์สวัสดีครับ เฮ้ยให้หลังเลย
น่าคิดถึงว่ะ น่าคิดถึง
เพื่อนโอ้โอ้มีติดกันอยู่สามคนนี่แหละไม่เกี่ยวกับกูนะ บ้านนะสวัสดีครับกลับแล้วครับผม ไฮเชอรี่ ถือหน่อยดิพี่เกียรติเหรอ
อะไร
ถือหน่อยดิ
มึงเห็นไหมนะกูถืออะไรอะ
ถือให้หน่อยนะถือให้หน่อย
ได้ โอ้ย
ถือให้หน่อย
ไอ้ที่
น่ารักที่สุด
ตีน
เอ๊ะ ปุ๊กปิ๊กไปเหี้ย อาร์ตถ่ายรูปหน่อย ปุ๊กปิ๊กว่ากูชอบอ่ะ
ไอ้ที่
นั่นเหรอ ไปแล้วนะเออ ฮะ ถ่ายวันเราโคตรสุดยอด รู้จักกันหมดแหละ
ไม่รู้อ่ะ รอสิทธิ์กมลอยู่
เพื่อนนิ้งกูสตอรี่โอ
กูว่าห้องกูเรียบร้อยเกินไปมันไม่ใช่อ่ะ
้โอ้
มันผิดแปลกไปอ่ะ
อะไรนะเด็กคนไหนวะนะคนนั้นอ่ะผัวใหม่กูเอง
เฮ้ย
คุณนะไอสัตว์ เฮ้ยมึงใคร มึงเยี่ยมใคร
เอ้าดีอ่ะดี
อะไร ไม่ลืม
แน่ใจ
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ให้พูดใหม่
ไม่เคยลืม
ให้พูดใหม่
ไม่ลืม แปะหน่อย
เร็วกูปวดแขนกูจะเก็บของ
ทัวร์โรงเรียนยังไม่ทันได้ทัวร์เลยอ่ะจะรีบกลับกันแล้วอ่ะ แล้วคลิปนี้กูจะถ่ายทำไมวะเนี่ย
ทัวร์นะ
อ่า
ยังไม่ทัวร์เลยตัวนาย อะไรมึง
หนูทำอะไรอ่ะอาร์ต
อะไร
ทำอะไร ไปไหน
อาร์ตทิ้งมันไว้นี่เหอะกลับบ้านเถอะเราอะ
เอ้าพวกแกรวมหัวทิ้งฉันกันอ่ะฉันไล่แกออกจากบริษัทฉันแน่
ยังไม่ได้เงินเดือนจากมึง ใช่สักบาทเลย
ก็ตักใส่ให้มันเข้าธีมไงมาตึกแรกเราจะมา room tour ที่ room tour อะไรอีกวันนี้เราจะมาตึกทัวร์ที่ตึกวิทย์กันก่อนนะจ๊ะตึกวิทย์ที่คู่ควรเพราะมันเป็นห้องโฮมรูมของเรานะจ๊ะเอ๊ะ ไม่หูฟังมันจะเป็นไงบ้างวะนี่จะเป็นตึกวิทยาศาสตร์ของเราเองดูดีใช่ปะล่ะอันนี้จะเป็นห้องคุณภาพที่เป็นห้องสำหรับเด็กที่เข้าห้องโครงการจะได้เรียนในวันเสาร์นะจ๊ะหมายถึงเรียนพิเศษวันเสาร์ก็อยากเดินขึ้นไปแล้วเจออาจารย์นะ ไปกัน <laughs> ส่วนตึกตรงนู้นจะเป็น
ตึกพังๆตึกหนึ่ง
ไม่จะเป็นอันนี้จะเป็นห้องสมุดเราจะเป็นห้องสมุดข้างบนจะเป็นยิมของเราเองซึ่งเราไม่สามารถที่เข้าไปได้เพราะว่าอาจารย์ไม่เข้าไปเขาบอกว่าห้ามเหยียบหญ้าแต่เราเหยียบไปแล้ว หญ้าไม่ได้มีน้อยจะตายตายมีตั้งเยอะ โอ้นี้ทำอะไรกันเนี่ย
เขาไม่เข้าไลน์เขาไม่ขึ้น
อันนี้จะเป็นเบื้องหลังของฉากหลังธงชาติ สูงเสียดฟ้า
กลับบ้าน
พูดเวอร์ไปแล้วหนึ่ง
กลับบ้าน
แล้วมึงจะเกี่ยวกูทำไมเนี่ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องอันนี้เรียกห้องเลยนะอันนี้ ไม่ใช่
ไม่ใช่เขาเป็นห้องประชุมตอนแรกเขาจะย้ายตอนแรกเขาจะ
ห้องนาฏศิลป์
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระติบน้อยที่ไว้ขายของให้กับนักเรียนก็จะเป็นอุปกรณ์การเรียนกระติบที่ใส่ข้าวเหนียวอะ
พ่อ ตีเหี้ยอะไร
<laughs> ห้องพยาบาลแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสภาพแวดล้อมที่ดูอุดมสมบูรณ์สุดแล้วในโรงเรียนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่โรงเรียนกำลังจะสร้างใหม่นะจ๊ะ vlog นี้น่าจะเป็นอะไรที่โคตรแบบอ่าเละเทะแน่นอนเรายังไม่คิดสภาพไม่ออกเลยว่าจะตัดคลิปออกมายังไงนี่จะเป็นอาคารพยาบาลนะจ๊ะผม ถัดมาจากโซนนี้ก็จะเป็นตึกอาคารแปดสิบแปดปีที่เราไม่สามารถขึ้นไปอีกได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะว่าอาจารย์ไม่ให้ขึ้นไป
มึงไร้ค่าไงใช่พวกมึงเพ้อคนเดียว
มึงมึงมันเสนียดของตึกกันเลยไม่ขึ้น
อ่าถัดมาตรงนู้นจะเป็นตึกภาษาซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้อีกแล้วได้แค่แบบ ให้เห็นแค่คร่าวๆแค่นั้นแหละแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสนามเปตองนะจ๊ะ ขี้
กูเห็นแล้ว
แล้วก็นี่จะเป็น
ไปซื้อชานมไข่มุก
อ่าหน้าเสาธงของเรา
กลับบ้าน
น่าจะเป็นเวทีหน้าเสาธง โอ้ยบ่นจังเลยลูก อ่าบ๊ายบาย
แล้วมันก็จะงอนมึงไอ้ที่นั่นมึงง่วงนอนแล้ว
สมุนตามกูมา ตามมาจับมือกูมาด้วยเดี๋ยวมึงหลงทางโรงเรียนเราใหญ่
กูจำทางกลับบ้านกูได้
<laughs> อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสนามเอาไว้เล่น
ก็
yes sir
ไม่หรอกมึงไม่รู้เมื่อกี้มึงไม่พูดอ่ะ
<laughs> รู้แหละเฮ้ยเรารู้แกอย่าใส่ความฉัน
เฮ้ยตรงตรงนี้ทำ เอ็ม วี ด้วย
อันนี้เราเคยทำ เอ็ม วี เอาไว้ไม่
ไม่ต้องแปะไว้ให้เขาดูหน้าโหดไปไหนแล้วเราอ่ะ ใช่ไหม ใช่ใช่ กิ้วกิ้ว คือ โอ้ย ตี
มันคือหนังสั้นเออกว่าจะคิดออกนี่ก็จะเป็นสนามเล่นบาสเกตบอล
ฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าอ๋อนี่ไงตรงนี้เขาเรียกว่าสวนสวนวรรณคดีที่ไม่เหมือนวรรณคดีเลยสักอย่างหนึ่งอยากกินนี่เขาเรียกว่าต้นอะไรวะเจมต้นอะไรอ่ะต้นอะไรอ่ะ
ต้นไม้
โอเคสถานที่ต่อไปที่เราจะไปเนี่ยก็คือ โซนเกษตร มึงจะทิ้งกูไปเหรอ
ไอ้เหี้ยกูนั่งไม่ได้เลย
เนี่ยตรงเนี้ยแต่ก่อนตอนมอต้นฉันมานั่งขุด
ทำเกษตรเกี่ยวกับหญ้า
ทำเกษตร ทำเกษตรกับไก่ <laughs> นู่นก็จะเป็นโซนที่เราเคยทำวิชาเกษตรเอาไว้ห้องมันก็ไม่ได้น่ากลัวมากเลยขนาดนั้นป่าวะอาจารย์ที่เป็นคนสอนวิชาเกษตรหรืออะไรพวกนี้คือเขาจะเกษียณกันหมดแล้วเรียกว่าเกษียณหมดเลยก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าวิชาเกษตรยังจะมีให้เรียนอีกไหมเราคิดถึงวิชานี้มากเลยนะคือมันทำแค่ไม่กี่นาทีก็แบบได้พักแล้วอะ
เกี่ยว
ไม่โดนหรอกจะโดนได้ไงอะโรงเรียนเราไม่ใช่โรงเรียนอินเตอร์ขนาดนั้น
ถ้ามึงไม่เห็นว่านี่เป็นต้นชะอมมึงก็ไม่รู้ว่าจะเป็นที่อะไร
ไหนต้นชะอมไหน มันคือต้นมะยมก มันคือต้นมะยมก โอ้
เสียงอะไรครับ
ไปเหอะเฮีย
ไอ้เหี้ยเขาไม่ต้อนเราแล้วกลับ
<laughs> ฉันเพิ่งเห็นว่ามันมีหนังกระติกตรงนี้ด้วย เย็น
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย ไม่เอาเพื่อนไม่เอา ผมฟ้องคุณนะคุณมา
ยิน
เอามาจิ้ม
ถ่ายผมอะ ผมฟ้องคุณนะ
<laughs> ฟ้องยังไง
ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ขออนุญาตนะครับ
พี่ครับขออนุญาตถ่ายหน่อย
มึงใครครับเนี่ย
พี่พี่
มึงใครครับ
คนหล่อ รายงานโดยนายนรเสมจิตครับ
เอ้ยดีจังเลย
ธนาคารเจ้าเก่า เย้ วันนี้เราจะมาทำการรีวิว หนังสือเรียนของชั้นม ห้าทับหกก็คือชั้นของต้นเอง ในแค่เผื่อว่ามันจะมีอะไรมั่ง เทคสองเมื่อกี้แม่มาหา ไหนดูซินี่คืออะไรรายงานรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีววิทยา มาฝึกหัดวิชา ไอ เอส วิชา ไอ เอส เป็นวิชาที่ฉันรักและชอบที่สุด ถ้าจบเทอมนี้ไป กูจะเอาพวกมึงทั้งหมดเนี่ยเอาไปเผาแม่งเลยนะ <laughs> อ่าและของแถม เขาน่าจะมีตังยัดมาให้ด้วยนะลิควิดด้วย แกทำไมของแถมปีนี้มันดูกะโหลกกะลาทั้งวะ จะหลับ จะหลับอีกแล้วเหรอ สวัสดีจ้าปอ เออ